จ้ำจนอันนี้
จ้ำโหแซ่บ
ปลาน้อยมันกระเทียมหลายครับขึ้นแล้วนั่น
ข้าวเช้า
นี่มันก็มาหาว่านี่กุนบ้านเด็กนี่ไงก็โดนกระเด็นเฮียน
จวด กินเลย นี่แล้ว ปลานึ่งนี่แล้วแซ่บ ก็จ้ำแจ่วปลาแดก แซ่บๆ เลย
เอามันจะไม่ใช่กระยะ
ข้าวเช้าในรอบหลายเดือน ทำไมยัง
จ้ำแจ่ว
จ้ำแจ่ว <laughs> จ้ำบ่ จ้ำโชว์กล้องเลยบ่ อ๋อ นี่ครับ ลาบ กัวลาบเนื้อ พี่น้อง ลาบเนื้อ ลาบเนื้อนะครับ แซ่บๆ นะ ปลา ผักขม บรรยากาศกินข้าวครับ
ใส่หาปลาตัว หมูกับไผเขามองว่า ไปคราวเดียวมาย้ายมันตายยังเหยียบตายว่าแล้วบ่ได้ไปก็ไปค่ำๆ
เป็นแบบว่าไหน มาคุมมอง
มันจะนอนก็นายกัน
แซ่บสุด แจ่วปลาแดก แซ่บสุดก็แจ่วปลาแดก
มันสิไป
แจ่วปลาแดกกับลวกผักนะครับ
คนใส่เอาพดโทรมาตั้งป่ามา